ครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ เอาพระลีลา25ศตวรรษมานะครับ นี่เผื่อท่านใดชอบครับสวยๆเก่าๆเลยครับพระบ้านนะครับ พระบ้านครับนี่เอามาจากบ้านเหมามาครับแล้วก็ไปเลี่ยมทองเลี่ยมกรอบครับ กรอบทองไมคอนนะครับไม่ลอกไม่ดำนะครับ พุทธมณฑลนครปฐมเนื้อทองแดงนะครับ ลีลา25ศตวรรษ เนื้อทองแดงครับ เปิดอยู่ที่650นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ650รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นะครับสวยๆนะครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 ครับนี่โทรได้เลยครับ เป็นพระเก่านะครับพระเหมามานะครับเหมาบ้านมา เหมาบ้านเพื่อนมาครับ ผมก็องค์ไหนได้สวยหน่อยก็มาเลี่ยมกรอบครับ กันน้ำครับกรอบกันน้ำ สวยมากครับใครชอบแบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามให้หน่อยนะครับจะขอบคุณอย่างมากเลยครับ ฝากหน่อยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ